ฮัลโหล วันนี้เรามาอยู่ที่ข้าวแกงบุฟเฟ่ต์เพลินพุง 69 บาทเท่านั้นนี่ทุกคนดู กับข้าวหลากหลายมาก ดูดิ ขนมจีนก็มี แกงสารพัดแกงเนี่ยน้ำพริกเนี่ยพลาดไม่ได้เลยน้ำพริกกะปินี่ให้ชิมเลย อร่อยมากน้ำพริกกะปิเผ็ดสะใจมาก นี่มีน้ำพริกก็ต้องมีผักเนาะนี่ขนมจีน แกงต่างๆ ต้ม ไก่ทอด ไข่ต้ม นี่มะระยัดไส้ นี่อันนี้อะไรนะ พะโล้จะพะโล้เครื่องใน
ฮัลโหลเหรอ
แฟนฉันเบิ้ลไป 3 จ้ะ
ฮัลโหลเหรอ
เมนูนี้ อร่อยจัด นี่ค่ะสิ่งที่เราตักมา นี่ <laughs> แต่น้ำไม่ฟรีนะจ๊ะ น้ำจ่ายแยกนะคะทุกคน กับวิวสวยๆ เราเลือกนั่งตรงติดแม่น้ำนะ
อ้าวดูของคุณชายสิได้อะไรมากินมั่ง ต้มข่าไก่อันนี้อะไรอ่ะแกงปลาเหรอ
นี่ดูแฟนเขาตักมาเขากินหมดนะน่ะ
อืมน่ากินมากเลย
เห็นตัวน้อยๆอย่างนั้นผมมันกินหมดนะนะ
น้ำแข็งละลายอยู่เยอะแน่เลย
นะครับ
แล้วก็ผัดกะหล่ำใช่ไหม ผัดกะหล่ำน้ำปลานี่บอกเลยให้กินจนได้
อันนี้คือรอบแรกนะ เดี๋ยวรอบสองเดี๋ยวค่อยดูว่ากินอะไรต่อ
อร่อยมาก กินคู่กับน้ำพริกกะปิแบบฟินมาก รีวิวการกินให้หน่อย อร่อยทุกอย่าง ที่เราตักมาเนี่ยคืออร่อยทุกอย่าง ไม่มีอะไรที่ไม่อร่อย สำหรับปากเรานะ ปากใครปากมันเด้อ ต้มจืดยังนัวบอกเลย นี่ผักต้ม กับน้ำพริกกะปิสักหน่อย ข้าวยัดเข้าไป นี่ยัดเข้าไป คำยิ่งใหญ่ยิ่งแซ่บ นี่แก้เผ็ดด้วยไก่ทอดจ้า นี่ วันนี้กินไก่ไปแค่2น่องนะคะ กินมากกว่านี้หยกจุก เดี๋ยวกินไม่หมด โดนปรับ กินคู่กับผักสดๆ มะเขือ แตงกวาก็ว่ากันไป งับงับงับ อร่อย
จ้า
ปะ
เบิ้ลด้วยราดหน้าไปเลย
กินข้าวอิ่มแล้วเราก็ต่อนี่เลยราดหน้าจ้ะทุกคน
นะ จุกจุกแน่นอน
นี่ ราดหน้าปรุงไม่เยอะก็อร่อยนะทุกคนน้ำเขาแบบได้อะ
ตบท้ายด้วยของหวานจ้า
อร่อยอะ ตบท้ายด้วยนี่จ้ะ
เราไปถามพี่ผู้ชายซิวันนี้กินอะไรไปมั่ง
ถั่วหวาน ถั่วต้ม
ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะวันนี้กินอะไรไปมั่งคะ
นี่สัมภาษณ์เขาหน่อย
ขนมจีน
ขนมจีนหนึ่ง
ข้าวสอง
ข้าวสอง
ราดหน้า
ราดหน้าหนึ่ง แล้วตอนนี้กำลังกินอะไรอยู่
อ๋อข้าว
<laughs> ก่อนกลับใช่ไหม
เก็บ
ก่อนกลับ <laughs> นี่ครับ ตั้งแต่จะชอบต้มพะโล้มากเลยอันเนี้ยคุณสามีฉัน
พะโล้เครื่องใน
ชอบจัดเมนูนี้
พะโล้เครื่องในด้วยโอ้ย
เล่นไป3 ถ้วย
นะ อืม งับ ผลงานที่กินจ้า
ก็จบรีวิวเพียงเท่านี้นะทุกคนดูสิ คุ้มไหมล่ะ
กินไม่เยอะหรอกเนี่ยหน่อยเดียวเอง
69 บาท <laughs> เดี๋ยวรอบหน้ามาใหม่
กับวิวบรรยากาศดีๆลมพัดเย็นมาก
ชอบ ถูกใจ กินคู่กับวิวสวยๆ